ค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ ป้าแพร ต้อนรับพี่น้องสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้ป้าแพรพามาโคกหรือว่าดานจ้ะพี่น้อง อยู่ภูบ้านป้าแพรนี่แหละค่ะ ป้าแพรพามาเอ็ดผือ นี่ป้าแพรบ้านพี่น้องได้อยู่บ่คะนี่นะ ต้นเพิ่นเลยค่ะพี่น้อง ต้นผักติ้วจ้ะ ผักติ้ว เพิ่นเอาไปเอ็ดผือค่ะพี่น้อง เพิ่นกินได้หลายอย่างจ้ะ เอาไปกับลาบปูลาบปลาลาบเพิ่นเลยได้หมด ลาบไก่ลาบเพิ่นเลย ที่เป็นเอาไปกับลาบกับก้อยกับเพิ่นเลยได้หมดค่ะพี่น้อง แต่ว่าป้าน่ะสิมาช้าจักหน่อยค่ะพี่น้อง ดอก ว่าน่ะมาเก็บดอกมันไปเก็บไอ้อันนั้นจ้ะพี่น้องนี่ พี่น้องบ้านพี่น้องเคยได้อยู่บ่คะ นี่นี่นี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ โอ้ ตุ้ง เนี่ย ดอกมันเหลือมีหลายกะดอจ้ะ แต่ว่าได้ส่ำเลยก็เอาส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่มึงเนี่ย นี่จ้า เพิ่นต้มป่งยอดอ่อนหมดจ้ะ บ้านพี่น้องผู้เลอเพิ่นมีได้นะ เพิ่นว่าเพิ่นจะได้เท่าใดนี่จ้ะ บางคนเพิ่นก็สิเอาไปซุปจ้ะ เนี่ยเสียดาย โอ้ ดอกเพิ่นมาเป็นดกดก อันนี้นะ คือดอกหล่นหมดแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ป้าสิเก็บเอายอดอ่อนมันจ้ะ ยอดอ่อนมันไปกับเนาะพี่น้องเนาะ ยอดอ่อนอ่อนไปแต่อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องมันนี่ ยอดงามงาม ป้าก็จะเก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่พี่น้องเอ้ย แต่อ่อนซ้อนหลาย ฮังมดแดงก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ มดแดงก็ได้ค่ะพี่น้องนี่ โอ้ย นี่มันแย่กันนี่เนาะ ดอกเพิ่นหนาว่าหั่นเนาะ น้องเพิ่นมาเก็บ โอ้ย เกิดแม่นผาลาดไปกิน น้องเพิ่นมาเก็บว่า โอ้ย ไปเก็บเอาโลดป้าว่าดอกกลมโพนอยู่ ดอกกลมโพนนี่คือเพิ่นเลยค่ะ ได้ทอดอกเต็มกกจ้ะ อันนี้นะพอดีเพิ่นอันนั้นละ เพิ่นหล่นหมดแล้วจ้ะพี่น้อง หล่นหมดเลย นี่ตอนโซนหลายนะ นี่ ฮังมดแดงก็ได้จ้ะพี่น้อง ฮังนี่เนาะ สดๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ย เบิ่งแน่ ก็จะได้ไปเสิร์ฟต้มปลามาเด้อพี่น้องเด้อ เสิร์ฟต้มปลา เสิร์ฟก้อยปลา ก้อยหอย มดแดงสดๆจ้ะพี่น้อง มาลดหอมแฮงละแท้ นี่นี่มันในฮังนะ โอ้ย เสียดายเนาะ บางหม่องก็ทันได้เป็นดอกก็มีค่ะพี่น้อง มันแล้วแต่หม่อง เป็นน้องเพิ่นว่ามื้อเช้านี่กะ น้องข้างบ้านเพิ่นว่า อยู่หน้าน่ะกำลังเบอร์เฮาก็หล่น เพิ่นว่ายังมีทันได้ป่งยอดหั้นนะจ้ะ แล้วแต่หม่อง อันนี้น่ะอยู่โคกนะจ้ะ เพิ่นก็เลยหล่นไว้ป่งไว้ค่ะพี่น้อง ดอกก็มีนิดๆ แต่ไม่เยอะค่ะ ต้นน่ะหลายหลายค่ะ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนั่น ถ่ายโคกบ้านเฮาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำค่ะพ่อ ตามมาเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้สิป่งยาวแน่ เป็นอันนี้เหรอ รอบโลกนี้แต่นี่คือป่งนี้ เดี๋ยวไปเอากกเตอร์เลยก็ได้ แม่นหมดจ้ะนะมื้อนี้นะ แม่นหมด อันนั้นเพิ่นก็สิป่งยาวกว่าหั่นน่ะเบิ่งเด้อ อันนั้นสิหล่นก่อนป่งก่อน อันนี้ก็ยอดอ่อนๆ สั้นๆ อยู่จ้ะ แล้วแต่มักแบบเลยเนาะ ไปเอากกเตอร์เลยค่ะ อันนี้สิยาวแล้ว นี่คือป่งยาวแล้วนี่ น้องเพิ่นเด็ดเอานี่ สิมีสองอย่างนะคะพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าผักติ้วยอดขาวจ้ะนี่นะ ยอดเพิ่นเป็นสีขาวๆ เขียวๆ ขาวๆ นี่ อันนี้นะเพิ่นว่ายอดแบบยอดขาว จะเห็นไหมยอดอีแบบนึงเพิ่นสิเป็นแดง จะเห็นแดงๆ นะเพิ่นก็สิมีรสฝาดจ้ะ อันนี้ก็ อันนี้นะสิมีฝาดแฮงจ้ะนี่ กินให้เบิ่งค่ะ แซ่บนะคะพี่น้อง มันสิมีเปรี้ยวนิดๆ ฝาดฝาดนิดๆ จ้ะพี่น้อง เปรี้ยว แซ่บ มดแดงไต่มือลุง <laughs> แซ่บพี่น้อง ก้อยหอย ก้อยปลา ลาบหั้นลาบนี่กินกับได้ทุกอย่างค่ะพี่น้อง แซ่บ เปรี้ยวนิดๆ จ้ะ เปรี้ยวหวานฝาดนิดๆ สามรสจ้ะ อยู่นั่นนี่นะ ไป ตามไป ได้แล้วค่ะพี่น้อง เหลืออยู่กกหนึ่งค่ะพี่น้อง สงสัยเพิ่นหาวไก่นี่ อ๋อ อันนี้เพิ่นสิเป็นยอดแดงนี่นะ ที่ป้าว่ายอดแดงนะคะพี่น้อง ยอดเพิ่นสิเป็นสีแดงๆ แบบนี้นะจ้ะ แต่ไม่เป็นเวอร์ป้า เพราะว่าป้ามีสิไปเน้นยอด ป้าสิเน้นดอกค่ะพี่น้องนี่ ป้าจะเก็บดอกเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เด็ดแฮงก็บ่ได้เด้พี่น้อง คุพึกๆ <laughs> คุพึกๆ นี่เพิ่นเลย ดอกหล่นค่ะพี่น้อง ดอกร่วง เพิ่นบานแล้วเนาะ โอ้ย แต่ว่าก็สิ บ้านป้าน่ะหลายค่ะ ผู้เลือกก็ได้หมด แต่ว่าแต่สิไปเอาดอนเลยเท่านั้น อันนี้อาศัยว่าคือบ้านค่ะพี่น้อง ถึงบ่เนาะค่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย เออ ยื้อถึงบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวย่างไปเอาผัดไอ้มดส้มไต่ค่ะพี่น้อง นี่ หล่นหมดละ สิได้บ่ อยู่เด้อ ถ่ายต้นมัน เน้นๆ ต้นมาให้เพิ่นเบิ่งนะคะพี่น้อง บางหม่องเพิ่นก็มีได้ บางหม่องเพิ่นมีได้ เพิ่นก็เยอะห้าวเลยนะคะพี่น้อง เพิ่น โอ้ย เอามาฝากนี่เด้อ ว่าซั่น พี่น้องทางสารคาม ทางเพนเลย เพิ่นมีพี่น้องทางพุ้นนะจ้ะ เนี่ย เน้นดอกค่ะ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน โอ้ย อยู่ถึงบ่ อยู่อันนั้นเนาะ ต้องลงไปเอาที่เตอ เฮ้ย ถึงอยู่ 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 ถึงอยู่ค่ะ เดี๋ยวป้าสิลองซิมดอกมันให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อัน เห็นแม่นไทบ้านป้าเพิ่นเบิ่งใส่เพิ่นแต่ละอยู่หัวค่ะพี่น้อง เพราะว่าเนี่ยมันหลายก็แบบเต็มภูหาวคนพ้นไปซิเลยก็เห็นแต่ดอกอันนี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาก็บ่ได้ไปไกลเนาะ มาคือมองๆ มัน ซิมดอกมันให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง สมพอเพิ่นมาแซ่บพี่น้อง ป้าก็หาก็เลยกินอันนี้แหละจ้ะพี่น้อง ดอกมันผัดสิมีรสหวานกว่าจ้ะพี่น้อง แซ่บ ไอ้เลยละเอาถุงมาเนี่ย จะค่อยเล็มเอาค่ะพี่น้อง เพราะว่าสะเหล่าก็คือโซนที่เหลือแล้วค่ะนี่นะ เดี๋ยวนะคะ หล่นๆ ที่อันนั้นออก แซ่บอยู่เลยค่ะพี่น้อง แซ่บ หวานนิดๆ พอแล้วเนาะ พอแล้วค่ะ เบิ่งซิมดอกมันแบบนี้ให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อุ้ย มดแดงก็หลายเท่าใด ธรรมชาติอีหลีจ้ะพี่น้อง อยู่กับธรรมชาตินี่ เบิ่งเด้อ ซิมให้เบิ่ง อันนี้สิมีรสฝาดกว่านะ แบบนั้นสิแซ่บกว่าค่ะพี่น้อง แบบยอดขาว แต่ว่าดอกของเพิ่นก็แซ่บจ้ะพี่น้อง ป้าหึงน่ะเด้อจ้ะบัดนี้นะ พี่น้องไปเยี่ยมกะอย่างเก็บผักติ้วจ้า เก็บผักติ้วตอนเช้าๆ เนี่ย ถ้ามักคลิปป้าเก็บผักติ้วกับพี่น้อง อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบัวแพรนำเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเลอผู้เลอมีได้กับพี่น้องกะทักทายเฮามาได้เด้อ มาคุยคอมเมนต์เฮามาหลายๆ เด้อจ้าพี่น้อง เฮามาคุยกับป้าหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะที่ติดตามชมป้าจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ